สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันในหน่วย ความดีหนูทำได้ เรื่องการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนอ่าเด็กๆ อยากรู้กันไหมคะว่า วิธีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง เราไปรับชมวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ เห็นไหมว่าโรงเรียนของเราสะอาด สวยงาม สามารถวิ่งเล่นได้อย่างไม่ต้องกลัวบาดเจ็บ เพราะมีการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้ปลอดภัยนั่นเอง แล้วต้องทำอย่างไรบ้าง ตามครูมาดูกันเลย เราต้องช่วยกันสังเกตและดูแลพื้นที่บริเวณโรงเรียน ตัดแต่งกิ่งไม้ สนามหญ้าไม่ให้รก เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นที่อยู่ของสัตว์มีพิษ ไม่ให้มีน้ำขังในภาชนะต่างๆ เพื่อป้องกันแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย บริเวณบ่อน้ำต้องล้อมรั้วและติดป้ายเตือน และเด็กๆต้องไม่ลงไปเล่นน้ำเด็ดขาด เพราะอาจจมน้ำได้ สนามฟุตบอล สนามเด็กเล่น เด็กๆต้องช่วยกันสังเกต พื้นสนามต้องเรียบ ไม่ขรุขระ ไม่มีอิฐ หิน ไม่วางของเกะกะ ชิงช้า ม้าหมุน หรือเครื่องเล่นต่างๆ ต้องยึดติดกับพื้นอย่างมั่นคง สภาพดี แข็งแรง และไม่ชำรุด สำหรับห้องเรียน เด็กๆต้องช่วยกันรักษาความสะอาดอยู่เป็นประจำ เปิดหน้าต่างระบายอากาศ จัดห้องให้เป็นระเบียบ ตรวจดูโต๊ะ เก้าอี้ ต้องแข็งแรง ไม่ชำรุด มาดูโรงอาหารกันครับ เด็กๆต้องช่วยกันรักษาความสะอาด ควรสังเกตดูว่ามีแสงสว่างมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน อากาศถ่ายเทดี โต๊ะ เก้าอี้ สภาพดีพร้อมใช้งาน จาน ชาม ช้อน ควรใช้แบบเป็นสแตนเลส อลูมิเนียม หรือกระเบื้องเคลือบขาวไม่มีลาย ป้องกันการปนเปื้อนสารเคมีเข้าร่างกาย สำหรับภาชนะใส่น้ำดื่ม ต้องล้างทำความสะอาดสม่ำเสมอ ใช้แก้วน้ำประจำตัว ไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกัน ป้องกันโรคติดต่อนะครับ ที่สำคัญเด็กๆต้องล้างมือก่อนกินอาหารทุกครั้ง เลือกกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ ถ้ากินอาหารร่วมกัน ต้องใช้ช้อนกลาง อย่าลืม ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้วด้วยนะครับ หลังกินอาหารเสร็จ เด็กๆต้องเก็บจาน ช้อน นำไปล้างให้สะอาด ด้วยน้ำยาล้างจาน และล้างด้วยน้ำสะอาดสองครั้ง หรือล้างผ่านน้ำไหล คว่ำให้แห้ง เก็บให้มิดชิด และอย่าลืมทิ้งเศษอาหารหรือขยะลงในถังให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันหนู แมลงวัน แมลงสาบ และลดการแพร่เชื้อโรคได้ด้วยนะครับ สำหรับแม่ครัวที่ปรุงอาหาร เด็กๆต้องสังเกตดูว่ามีสุขภาพแข็งแรง ตัดเล็บสั้น แต่งกายสะอาด สวมผ้ากันเปื้อนสีอ่อนและหมวกคลุมผม ไม่สูบบุหรี่ขณะทำอาหาร สำหรับอาหารที่ปรุงสุกแล้ว ต้องไม่ใช้มือหยิบอาหารโดยตรง และควรเก็บอาหารในตู้ หรือมีฝาชีครอบ เด็กๆครับ รู้หรือไม่ว่าการทิ้งขยะลงถังจะทำให้โรงเรียนของเราสะอาด น่าอยู่ เป็นระเบียบ ก่อนอื่นเราต้องสังเกตถังขยะในโรงเรียนก่อน ถังขยะต้องไม่รั่วซึม มีฝาปิดมิดชิด แบบนี้ไง แล้วถังขยะมีกี่แบบกี่สีกันนะ มาทำความรู้จักกับถังขยะกันดีกว่า ถังขยะสีเขียวสำหรับใส่ขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร เศษผักผลไม้ เปลือกไข่ ใบไม้ ถังขยะสีเหลืองสำหรับใส่ขยะรีไซเคิล นำมาแปรรูปใช้ใหม่หรือขายได้ เช่น ขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระดาษ ถังขยะสีส้มสำหรับใส่ขยะอันตราย เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ แบตเตอรี่ และถังขยะสีน้ำเงินสำหรับใส่ขยะทั่วไป ซึ่งเป็นขยะที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้อีก เช่น ถุงพลาสติก เปลือกลูกอม กระดาษทิชชู่ รู้อย่างนี้แล้ว เด็กๆต้องทิ้งขยะลงถังทุกครั้ง และทิ้งให้ถูกถัง แล้วอย่าลืมบอกเพื่อนๆให้ทำตามด้วยนะครับ สำหรับเด็กๆที่อยู่โรงเรียนประจำ ต้องใส่ใจทำความสะอาดห้องนอน เก็บที่นอน หมอน มุ้งให้เรียบร้อย นำไปผึ่งแดดสัปดาห์ละครั้ง หากไม่ติดมุ้งลวด ต้องกางมุ้งนอนทุกครั้ง ป้องกันยุง หรือแมลงต่างๆ มาดูห้องน้ำกันครับ เด็กๆต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดเป็นประจำ ไม่ให้มีกลิ่นเหม็น อย่าทำพื้นห้องน้ำเปียก เพราะสกปรก ลื่นล้มได้ อากาศถ่ายเทดี แสงสว่างมองเห็นได้ชัดเจน และที่สำคัญ เด็กๆต้องใช้ส้วมอย่างถูกวิธีด้วยนะครับ ดังนี้ ส้วมนั่งราบ ต้องนั่งที่ฝารองนั่ง เท้าวางที่พื้น ถ้าเป็นส้วมนั่งยอง ให้ขึ้นไปเหยียบตรงที่วางเท้าแล้วนั่งยอง ไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งของใดๆลงในโถส้วม ราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้งหลังใช้ส้วม ไม่ใช้เท้ากดชักโครกแทนมือ เมื่อใช้เสร็จแล้ว อย่าลืมล้างมือด้วยสบู่ หรือน้ำยาล้างมือทุกครั้งนะครับ เด็กๆครับ เรามาทดสอบความเข้าใจกันหน่อยดีกว่า เด็กๆคิดว่าถังขยะสีเหลืองใช้สำหรับใส่ขยะประเภทไหนครับ ถังขยะสีเหลืองสำหรับใส่ขยะรีไซเคิล เช่น ขวดแก้ว พลาสติก กระดาษ ขยะรีไซเคิลเหล่านี้สามารถเก็บไว้ขาย ทำให้ได้เงินไว้กินขนมอีกด้วย เด็กๆรู้ไหมครับ เราควรกินอาหารอย่างไรให้ปลอดภัยและสุขภาพดี เด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารทุกครั้ง เลือกกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ และถ้ากินอาหารร่วมกับคนอื่น ต้องใช้ช้อนกลางและใช้แก้วน้ำส่วนตัว เพื่อสุขภาพที่ดีไม่เป็นโรคครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ คุณครูพี่เมย์หวังว่าวันหนึ่งนะคะ เราจะได้มีโอกาสได้มาเรียนกันในห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ